ประวัติเทวดานพเคราะห์พระพุธ คำว่าพระพุธเนี่ยอย่าสับสนกับพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย สะกดด้วยพอพานสระอุทอทหารทอธง ส่วนพระพุธเนี่ยพอพานสระอุทอธงนะครับ โดยพระพุธเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับเทพเออร์มิสของกรีก หรือในภาคของโรมันเนี่ยชื่อว่าเมอร์คิวรี โดยเออร์มิสเนี่ย เป็นเทพแห่งการติดต่อสื่อสาร และพระพุธเนี่ยยังเป็นสัญลักษณ์ของกระทรวง ICT บ้านเราอีกด้วย เพื่อที่จะสื่อถึงการสื่อสารนะครับ ทิพยะของพระพุธ อยู่ในบทสโตตามดังนี้คือ เปรียังกูคลิกาชามัม รูเปนะปฏิบัมพุธัม โสมยัมโสมยัมกุโนเพธัม ตัมบุดัมปรณมามยะหัม จากบทสวดสดุดีพระพุทธ แปลว่า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อองค์พระพุทธ ผู้มีกายสีเขียวเข้มคล้ำ ดุจดังดอกตูมของข้าวฟ่าง ผู้เป็นเจ้าแห่งดาวพุธ ผู้มีความงามอันไม่สามารถที่มีผู้ใดเปรียบได้ ผู้เป็นบุตรของพระโสมเทพ ผู้มีคุณความดีและอ่อนโยนมากด้วยสีเนหาพระองค์นั้น ครับ จากคำแปลของบทสวดเนี่ย พระพุทธเนี่ย ก็เกี่ยวข้องกับความฉลาด ปัญญา เสน่ห์ ซึ่งพระพุทธเนี่ยเป็นบุตรของจันทรเทพ หรือพระโสมเทพ ดังที่ได้กล่าวไปในคลิปประวัติของพระจันทร์แล้วว่า พระจันทร์เนี่ยหรือพระโสมเทพเนี่ยนะฮะ ได้ลักนางตารา หรือนางโรหินีผู้เป็นชายาของพระพฤหัสบดี ทำให้พระโสมะเนี่ยถูกขับออกจากสวรรค์ ไปเป็นเทพในหมู่ดาว พระพุทธในคัมภีร์ฤคเวทเนี่ยมีรูปงาม มีผิวกายดำ และก็มีชายาชื่อนางอิลลา ธิดาของมนูไววัสวตะ และมีลูกชายชื่อบุรุรวัส ซึ่ง เดิมทีเนี่ยนางอิลลาเนี่ยเป็นผู้ชายมาก่อนนะครับ เรื่องก็มีอย่างนี้ครับ คือนางอิลลาเนี่ยเดิมชื่อว่าท้าวอิลราช ท้าวอิลราชนั้นเสด็จออกประพาส และเข้าไปในที่ระโหฐานของพระศิวะกับพระแม่อุมา ในขณะนั้นเองเนี่ยพระอิศวรหรือพระศิวะเนี่ยนะฮะนึกจะเล่นสนุกกับพระอุมานะแปลงร่างเป็นผู้หญิงล้อเล่นกับพระแม่อุมา ทำให้สิ่งมีชีวิตแถวนั้นเนี่ยกลายสภาพเป็นสตรีเพศไปหมด ท้าวอิลลาราชที่หลงเข้าไปเนี่ยก็กลายเป็นสตรีเพศ และท้าวอิลราชเนี่ยขอพระราชทานอภัยโทษ พระศิวะก็ไม่ยอมนะฮะพระอุมาเนี่ยช่วยลดโทษลงก็คือท้าวอินลาชเนี่ยกลายเป็นสตรีนามว่าอินลา1 เดือนแล้วจะกลับมาเป็นบุรุษ1 เดือนสลับไปสลับมานะฮะอย่างกับเรื่องรันมานะฮะ ระหว่างที่ท้าวอินลาราชเนี่ยกลายเป็นนางอินลาก็ไปเที่ยวป่าลงเล่นน้ำแบบผู้หญิง ฤาษีองค์หนึ่งชื่อว่าพระพุธเนี่ยมาพบเข้า ก็พระพุธเนี่ยก็หลงรักนะครับแล้วก็เอานางอินลาเนี่ยเป็นภรรยานะครับ แต่แล้วเดือนหนึ่งนางอินลาก็กลายเป็นท้าวอินลาราชนะฮะตามคำสาป1 เดือนถัดมาก็กลายเป็นนางอินลาเมียพระพุธอีกสลับไปสลับมานะจนนางอินลาเนี่ยตั้งท้องคลอดบุตรฮะ พระพุธหาทางช่วยให้ท้าวอินลาราชเนี่ยกลับมาเป็นผู้ชายนะครับ ก็เชิญมหาฤาษีมาประกอบพิธีอัศวเมธ นะครับก็เป็นประวัติอันพิสดารของพระพุธนะฮะ นับแต่นั้นมาเนี่ย บุตรของอิลราชนะฮะกับพระพุธเนี่ย ราชาปุรุเนี่ยก็เป็นต้นสายของราชวงศ์กุรุ ซึ่งมีเมืองหลวงอยู่หัสตินาปุระเรียกได้ว่าเป็นต้นวงของพี่น้องเการพและปาณฑพเลยทีเดียวครับพระพุธเนี่ยมีอีกนามหนึ่งชื่อว่าโสมยะดังบทสวดที่ได้กล่าวไปในข้างต้น ก็คือโสมยะเนี่ยแปลว่าลูกของพระโสมเทพ อีกนามหนึ่งของพระพุธคือเราหิเนยะแปลว่าลูกของนางโรหินี อีกนามหนึ่งคือสยามังคะแปลว่าผู้มีกายสีดำ แต่สำหรับชาวอินเดียบางคติก็บอกว่าพระพุธเนี่ยมีกายเป็นสีเหลือง พระพุธเนี่ยเกี่ยวข้องกับลัคนาราศีเมถุนหรือมิถุน และลัคนาราศีกัน สำหรับคนเกิดพุธกลางวันก็เกี่ยวข้องกับพระพุธ พระพุธเนี่ยให้คุณในเรื่องของโชคลาภคนที่เกิดแล้วมีพระพุธในด้านให้โชคเนี่ยนะฮะ จะเป็นคนที่มีสมบัติมากมีภรรยาที่ดี พระพุธเนี่ยเกี่ยวกับการค้าขายการสื่อสารการเจรจาการเดินทาง และยังเกี่ยวกับปัญญาปฏิภาณไหวพริบบ้างก็เกี่ยวกับเล่ห์กลเพทุบาย และก็เกี่ยวกับโจรอีกด้วยครับ ในการ์ตูนเรื่องเซเลอร์มูนเนี่ย เซเลอร์เมอร์คิวรีเนี่ยนะครับเมอร์คิวรีก็เป็นอีกนามหนึ่งของดาวพุธนะฮะ ซึ่งดาวพุธเนี่ยเกี่ยวข้องกับน้ำ ทั้งที่ดาวพุธจริงๆเนี่ยร้อนนรกแตกนะเพราะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์แต่เซเลอร์เมอร์คิวรีเนี่ยดันเกี่ยวข้องกับน้ำและอามิจังที่เป็นเซเลอร์เมอร์คิวรีนะครับเป็นคนที่ฉลาดมีไหวพริบเป็นคนสุขุมรอบคอบเหมือนธาตุน้ำนะฮะ character และเสียงพากย์เนี่ย เมอร์คิวรีก็จะออกแนวหวานๆนะฮะซึ่งก็เข้ากับทิพยภาวะของพระพุธอย่างยิ่งดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดคือพระพุธกลับตรงข้ามอย่างสิ้นเชิงนะอย่างที่บอกไปร้อนนรกแตกนะฮะ สำหรับพระพุธเนี่ยยังมีความเกี่ยวข้องกับเพทุบายและราชโจร ซึ่งตรงกับทิพยภาวะของเทพเฮอร์มีส เพราะว่าเทพเฮอร์มีสเนี่ยก็เป็นเทพแห่งการขโมยอีกด้วย นอกจากจะเป็นเอกทูตของสวรรค์นะฮะที่คอยส่งสารไปส่งสารมา เพอร์ซี่แจ็กสันเนี่ยที่เป็นวรรณกรรมเยาวชนนะฮะที่เกี่ยวกับเทพโอลิมปัสเนี่ย ลูกของเทพเฮอร์มีสเนี่ย ก็เป็นคนแอบขโมยสายฟ้าของซุสไป ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรจากพ่อในอดีตนะครับ พระพุทธของอินเดียเนี่ยมักวาดให้ขี่สิงโต ซึ่งจะหมายถึงอำนาจวาสนา แต่ของไทยเนี่ยกลับให้มาขี่ช้าง เพราะเชื่อว่าพระพุทธเนี่ยเกิดจากพระอิศวร นำคชสารหรือช้างเนี่ย17 เชือกนะฮะมาบดสร้างเป็นเทวดาพระพุทธนะฮะพระอิศวรไทยโหดเสมอนะช้างยังจับมาบดพร้อมกันได้นะ แล้วก็เอามาห่อนะฮะ บดเสร็จแล้วเนี่ยห่อแล้วก็เอาน้ำอมฤตชุบขึ้นมานะเป็นพระพุทธโหดนะสงสัย ช้างจะตายอยู่แล้วนะฮะไม่ถ้าเกิดว่าช้างยังมีชีวิตเนี่ยก็คือท่านโหดมากนะด้วยทิพยภาวะของพระพุทธเนี่ยเกี่ยวกับปัญญาไหวพริบคำพูดคำจา สีประจำวันพุธเนี่ยจึงมักแทนด้วยสีเขียว ซึ่งหมายถึงความอ่อนโยนคำพูดคำจาที่ไพเราะความกรุณาอีกด้วย ซึ่งสีเขียวเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับจักราที่คอนะครับ โดยพระแม่ตาราที่เป็นโพธิสัตว์ของฝั่งทิเบตเนี่ยก็จะมีตาราปางหนึ่งที่เป็นสีเขียวก็คือกรีนตารา ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับความกรุณา ดังนั้นสีเขียวเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับทั้งปัญญาความฉลาดและความกรุณาและคำพูดที่ไพเราะอีกด้วยครับ ดังนั้นเนี่ยในวันพุธเป็นวันที่เกี่ยวกับปัญญาวาจาความอ่อนโยน ก็เลยมักจะบูชาเทพที่มีทิพยภาวะคล้ายกับพระพุทธ คนอินเดียเนี่ย บางครั้งก็มักบูชาพระพิฆเนศซึ่งเป็นเทพที่มีปัญญามาก ไม่ก็พระแม่สรัสวตีคู่กับพระพิฆเนศเพราะพระแม่สรัสวตีเนี่ยเป็นมารดาแห่งพระเวท มันตรา และสุรเสียง หรือบางครั้งก็บูชาพระกฤษณะ เพราะพระกฤษณะเนี่ยเกี่ยวข้องกับการเจรจา คำพูด ซึ่งตรงกับนิสัยของพระกฤษณะนะครับเขาก็เลยบูชาให้พระกฤษณะเนี่ยเป็นเทพประจำวันพุธไป ในมหากาพย์ภารตะเนี่ยพระกฤษณะก็เป็นพวกแบบว่าตุกติกด้วยนะฮะก็จะแบบ มีเพทุบายเยอะ ซ้อนกลของฝ่ายอธรรมนะทำให้เสียท่าเสมอนะฮะ และชาวอินเดียบางกลุ่มเนี่ยที่เชื่อใน10ปางของพระนารายณ์เนี่ย หนึ่งในนั้นก็มีพุทธาวตารก็คือพระพุทธเจ้าอยู่ด้วย สำหรับธาตุวันพุธเนี่ยก็เป็นทิพยภาวะของพระพุทธเจ้าและเขาก็บูชาพระพุทธเจ้ากันในวันนี้นะครับ และก็อาจจะบูชาคู่กับเทพอื่นๆของฮินดูก็ได้นะครับเพราะเขาเชื่อว่าพุทธเจ้าเนี่ยเป็นอวตารของพระนารายณ์ นะครับเรื่องของพระพุทธเนี่ยก็สั้นๆนะครับไม่ค่อยมีประวัติอะไรหวือหวามากนอกจากเป็นต้นตระกูลของพี่น้องปาณฑพและเการพนะครับ